สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ โลตัสบางพลัดนะครับ วันนี้เรามาทัวร์เสบียงสวรรค์นะครับ ของอาจารย์เจนญาณทิพย์นะครับ วันนี้ทีมงานชรรับจ้างนะครับ มีโอกาสได้มาดูแลการขนส่ง สิ่งของนะครับ ให้กับทัวร์เสบียงสวรรค์ของอาจารย์เจนญาณทิพย์นะครับ ก็ ใช้รถทีมงานชรรับจ้างสองคันนะครับผม ก็วันนี้เราก็นำ มาสองคันก็จะมีเนี่ยนะครับ คันที่เป็นคอกทึบหนึ่งคันนะครับ คันหมายเลขห้าแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นคอกผ้าใบคลุมนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์เจนที่ให้โอกาสนะครับกับพี่ลุงนะครับ ให้โอกาส
ยังอยู่รถไทย อยู่อยู่บ้านไหน
ก็ตอนนี้ก็ ลูกทัวร์กำลังเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำกันเรียบร้อยแล้วก็คงจะออกเดินทางนะครับผมวันนี้เราจะไป ทำบุญกันน่าจะสองวัดนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ รถบัสประมาณ สิบกว่าคันนะครับรถบัสนะครับบัสใหญ่ นั่งประมาณห้าสิบที่นั่งนะครับสิบกว่าคันนะครับเราก็ ข้างในก็จะเป็น ของเอาไปทำบุญนะครับก็จะเป็นพวกสังฆทานแล้วก็ พวกเครื่องดื่ม เครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ไปทาสีนะครับไปทาสีวันนี้เราจะมีกิจกรรมนะครับทาสี บูรณะนะครับเป็นโครงการเคลือบสนิมนะครับแล้วก็ของทัวร์เสบียงสวรรค์นะครับเราก็ จะได้ ได้ใช้ฝีมือแรงกายกันนะครับวันนี้ก็จะต้องทาสีกันนะครับ ก็น่าจะอีกไม่นานนะครับคิดว่าน่าจะประมาณสักสิบนาทีเราน่าจะได้ล้อหมุนกันนะครับเพราะว่า ห้องน้ำก็คนก็จะน้อยแล้วนะครับแล้วก็คงใกล้ใกล้เรียบเสร็จภารกิจกันแล้วนะครับก็ ใกล้ออกเดินทางแล้วนะครับก็ คิดจะขนย้ายครั้งใดนะครับก็ คิดถึงทีมงานเรานะครับชอนรถรับจ้างนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งยินดีให้บริการนะครับสวัสดีครับ